สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวเดินทางไปงานนะครับมือเลี้ยงพ่อกันอยู่โรงเรียนโพศรีสุวรรณนะครับตำบลผือใหญ่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้เดินทางมาบ้านน้องอิงครับกำลังปุ่นละประดับประดาใกล้แล้วนะครับ พี่น้องครับ ใกล้เวลาที่จะได้ขึ้นบ้านใหม่อันสวยงาม
มันเด้นั่งอยู่ในรถพ่อกันชัยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเฮ็ดหยังพุ่นน่ะอู้คนแล้วคนแล้วคนแล้ว
เอ้า เฮ้ย นี่เป็นคนอย่างรถพอการใช้แล้วบัดนี้ เออ
เลือกเอาเลือกเอาเลือกเอา
ไม่ยังอ่ะ
เจอปั๊บเจอปั๊บ
พ่อการครับผมไม่เจอกันนานคิดถึงจัง
สวัสดี
ปาด
เลย เอ้ามันคือใส่คือกัน
เออเอา
เอาก็อีไปเบิ่งอุ๋งอิ๋งอยู่เทิงเวทีเลย
เอาบ่คือใส่สูทอะ
เออ
ไปงาน
บ่
ลูกสาวเจิมให้หนึ่งใบ
โอ้ บัตรลำเพลินโชว์บ่
นี่
เออ
เฮงเฮงปังปัง
ดังๆรวย
พอซั่นมีผู้บ่าวเสียงอยู่ในนั้นบ่ลูก
ผู้บ่าว
มีบ่
เขาคือ
ในตู้
ว่าผัวข่อยมาบางเสาร์อีหยัง
เอาติ
เพราะเขาทักมาสนันผัวข่อยอยู่ซ้ายว่าอีเบียส่งมาขี่มาเอาหยัง
ๆ
โอ้ข่อยเมื่อยมื้อนี้บ่ไปได้อมื้อนี้
ผ่านประภูมิงามหลายเนาะ
สวยไปดูอย่างไปพรุ่งนี้ครับไปดูไป
สุดยอดอีหลีผู้ใดเรียกแม่หน่อยองค์อิง
ไปหน่อย
แม่หน่อยจ้ะ
อืม
กับหลานนี่ล่ะ
อืม
ไปแม่ไปไปเบิง
ป๊าดงามหลายสมศักดิ์ศรีสมฐานะ สมบ้านสมเฮียนสม
ใส่มากนะครับพี่น้องคุณบอกบอกว่านะได้เอางี้มาดู
สองขาวป๊าดเบิ่งหาดประภูมิเจ้าที่ไหม
พระภูมิเจ้าที่ตายาย
เจ้าที่กับตายายเนี่ยอันเดียวกัน
นี่ตายาย
ฮะพระผู้ทำพระผู้วันข้างบนบอก
ศาลต่ำเนี่ยตายายพระภูมิของเธอ
พระภูมิเมืองเทิง
สวยมากเลยขนาดยังไม่เสร็จนะเนี่ย
เบิ่งใกล้ๆก่อนป๊าดงามอีหลีสาธุเด้อ
ปาด ใหญ่คัก
มาบอหยิบพกหัน
มาใครได้นอนกันจะนอนอยู่นี่
พกเสา
บ่มาจั่งใดจองอยู่นี่จั่งว่าฮอดปีหน้าพู้นน่ะ
หอดปีใหม่เห็นบ่เจ้าขอกันนอนเลยจะหอดเลิกปีใหม่ให้กัน
อุ๋งอิ๋งว่าจั่งใดเกาะอุ๋งอิ๋งว่าดีมากซั้น
เป็นไง
ถามว่าแม่
เจ้าห้องก็ดีดีมาก
เออ
แม่พักอยู่ไส
งาม
สิบกว่าคนนะเข้ามาเห็น เพราะว่ามันหนัก
มันหนักเนี่ยโอ้ยยึดเส้นนั่นนั่นอย่างดีพวกนั้น
หนัก แม่นติดอีนี่ให้พร้อม
ใหญ่คักใหญ่อีหลีเบิ่ง
เฮ็ดดีอีหลี
ใหญ่ขนาดขนาดขนาดเสียงนตัวบักใหญ่ไหม เข้ามานี่แบบแบบว่า
เล็กน้อย น้อยไปเลยจิ
เออ สวยงามมาก
แต่เจ้าที่เจ้าทางอุ่นใจเนาะ
โอ้ยอาหารการกินบ่อึดบ่อยากแล้ว
ครับ
เฮ็ดฮอดเฮ็ดถึงแบบบอโจเนาะ
เมียนเมียนเมียนโอ้ยอันนั้นเราก็ไปสองหมื่นที่พอแล้วย่างไปหลังที่เรามาเห็นติดวัดจูไหม
ลม
เฮ้ย
ลาบ่ไปคือกันเด้อมื้อแลง
เอางานเข้าแล้วลูกเอ้ยเจ้าภาพบ่จ่ายตังค์
โอ้ยอยากได้เนาะโชคให้มันก่อนให้ว่าได้สองร้อยล้านก่อนที่เฮ็ดให้อีหลี
เอาแม่เสียนนท์ได้อยู่แล้ว
หนีแน่
อืมลาดติดนี่เลย ตัดติดกำแพงเลย
ประเทศดีเนาะมันติด
เฮ็ดดีเฮ็ดเฮ็ดเขา
แม่นเฮ็ดดี
ระ ระเบียบ
โอ้ย สุดยอดอีหลี
ทำความสะอาดให้อย่างดี
แบบนี้ทำความสะอาดง่ายเนี่ย
แม่น
เศษน้ำปื้ดแล้วเนาะ
ลงล็อกลงตัวหมดทุกอย่าง สวยงาม เอาฝากพี่น้องครับใกล้มือแล้วเด้อ
คือจัง
นะครับสามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้นะครับ บัตรหน้างานกะ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบาท ทักพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ
แน่ แน่น
ส่วนบัตรออนไลน์กันหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท เฉพาะวันที่สามสิบเอ็ด
ใช่
ครับทักสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
หรือหรือจะชมสี่วันเลย
ครับสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ครับ เอาช่วงเทศกาลปีใหม่
มีฮอต
เมื่อคืนนี่โอ้ยตกใจมากครับพ่ออีกเห็นรถ
ไม่นะ
ไม่ไม่เลย รถอันเทรลเลอร์เนาะเกิดอุบัติเหตุ ช่วงนี้ใส่รถใส่นนชวนเพื่อนกำลังกลับ
ปีใหม่จะว่าขอยบ่อยากไปไสนี่รถหลาย
ครับไม่พี่น้อง
พอสิอยู่ปักหลักอยู่นี่เด้อ
ระมัดระวังนะครับ
ได้ยินว่าเสียนนท์ลงถามหาข่อยได้ออยู่
ให้
ปักหลักอยู่นี่
ให้ฮอด ที่หมายฮอดบ้านฮอดซอง หาลูกหาเต้าหาพ่อหาแม่ด้วยเดินทางโดยสวัสดิภาพทุกคนเลยนะครับ
แม่น
เพอเมื่อคืนนี่มาเต็มปั๊มทุกปั๊มเลย หน่อยไปซอกมึงรถ
เบิ่งเบิ่ง ไปไส
ไปใช้
กินข้าวไปลูก
ไม่หน่อยไปใช้
ไม่แม่ไม่กี่ข่าว
ไม่หน่อยดิพี่หน่อยไม่หน่อยหลายมือด้วยเนี่ย
คอยลบกันก็แล้วคอยเบื่อแล้วแหล้ว
ตื่นแต่ตอนใด
เฮ้ย
ยังมาสั่งอย่างแต่ละมือ ก็เลยเบิ่งคลิปอยู่
เออ
มาฮอดหลับเลยดิลูก
คอยเบื่อแล้วแหละก็ลบกันก็เราเจ๊กับข้ากันไปอันมาปุ่น
วาย
ว่าครับขนาดที่ดีอยู่ว่า
หนาวเนาะ
ลบด้วยปะ
เออ
อ๋อแสงมุมนี้คืองามได้บ่
เจนุ่นแล้วก็ขาหน่อยอยู่เด้อคนหุ่นดีเนาะ
หน่อยอยู่ ลงหาเบิด
โอ้ยทับโปงหรอบ่โอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คือพี่ก้องของขวัญ
เราเอาของขวัญไว้แล้ว
เอาโซฟากลับมาแล้ว
ที่นี่หน่อยมันไปใส่คือบ่เปล่ามาอาบน้
มาแล้ว
เอาอาบบางนึงนี่แหม
ไปก็ยังกิน
ผัดกะเพรา
เอา
โอ้ย
พวกนี้คือจะอาบเมื่อกี้นี่ที่อาบที่ยุติ
ำอาบยังเมื่อกี้
คือจะอาบเมื่อกี้นี่
แล้วบางใบายสอง
เออ
สวัสดีครับ
คือคอยอาบตั้งแต่สิบโมงยังบ่อาบ
โซฟาเงี้ยหน่อยดิ
เขาจะเอามาให้
โอ้
แล้วขอบ่ได้บ่
ได้
แข็ง
มาตรฐานมันของเขาประตูได้ เขาเห็นมาโรงงาน
เขาพิษรักบอ
แม่นมาตรฐานมันเขาได้เคยไปส่งเหรอ
เขาพิษรักบอ
ไปส่งน้ำ
เอา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปส่งน้ำคอนโดแขกคนนี้น้ำ
เอาขาสวมก่อนเอาขาสวมเบิ่งไป
แม่นคงบียาวๆกับเขาได้
บ่มาตรฐานมันเขาได้
มันต้องเฉียง
มันลึกติ
อันนี้มันไงนี่น่ะ
ขากลางกลางมันสองขา
อืม
ขาสองขามันเข้าได้
เราลองดู
อันนี้เป็นสามขา
ลองดูอวดอวดตรงตรงอวดตรง
นั่นดิ
เด้บัดนี้เฉียงบ่เนี่ยได้
ได้ ได้
ได้จ้ะ
เอาไปแล้วเอามาเสียยิ่งยัง
เออได้แล้ว
ไปแล้ว เด
นั่นอ้้าวพ่อเอกแล้วเด็กเฟอร์นิเจอร์เก่าได้หัน
ของบีน่ะเพิ่นเฉียงไปเฉียงมาเขาได้ใหญ่กว่านี้อยู่
เออ พ่อเอกแล้วเด็กเฟอร์นิเจอร์เก่าได้หัน
เขาเขาต้องออกแบบใหม่มันเข้าประตูได้อยู่แล้วมาตรฐาน
ต้องยับไปทางเครื่องมันจะลงมาอีกกูลงมาเบิดก่อน
ตะกี้ไปส่งกรุงเทพขึ้นลิฟต์ขึ้นคอนโดจะยากกว่านี้
ครับ
ขึ้นลิฟต์บ่ได้ย่างขึ้นแล้ว
อื้อหนาวตาล
จ๋า
พญานาคมาอย่าง
นี่ไอ้นั่นน่ะกล้วยบดชีเสร็จแล้วนะหม้อ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ่ได้บ่รู้อะไรเห็นขึ้นก็ได้
โอ้ขอบคุณมารยาท
อยู่ได้
เรียนมารยาทไทยมาเนาะ
กะเพราบอก
จะไปจะได้กินของหวานนะนะมื้อนี้
ผัดกะเพราหรือเปล่าน่ะรู้หลานเขาเนาะมันหิวเข่าวแล้ว
ไปกับเขา
อันนี้ก็ได้
พอแล้วพี่พอแล้ว
ผัดกะเพราเลยแซ่บ
ไปกับเขา
ขายที่ไรสดๆร้อนๆเอาเงินให้ลูกสาว
ไม่เคย
คนลุกคนลุก
โอ
เอาแล้วตัว
ส้องอาทิตย์สองอาทิตย์ได้ผลเลยเนี่ยเห็นแต่เขาได้ ช่องมันมันเก่าไงนะ
อื ม
เห็นแต่เขาได้
จ้า ได้หยังกินเดี๋ยวไปหน่อย
เห็นกับตาเราของโอ้
โอ้ เอาให้สู้ให้มันครับ
ครับครับ
ไม่ยังไงทีมงานสุปูพักอาทิตย์ตะวันกิน
เออได้กันกินข้าว เอ้ยได้กันกินข้าวอยู่เบิดมือมันจะเห็นหน้ากัน
กล้วยบดชี
เบิดเขตไปเนี่ยพ่อเอกบัตรอันนั้นบัตรในเบิดนั่นบ่
วัด
เอาฮอดมือใดแท้ๆ
จริงๆมันเบิดเขตแล้วเด้เพราะว่าวันที่ยี่สิบสามนะ
เออ เออ
กินหลายบ่ได้
แต่ว่าหามาเอาหนังงานได้อยู่หรือว่าสีไทยถ่ายรูปส่งให้ก็บ่ได้มารุ่นรางวัลได้
เออเอากระทักพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจที่เก่าล่ะพี่น้อง
ย่านมันส่งบ่ทันนะว่าทามันสิจังหวะมือเขาสิหยุดอิหยังคือว่าเพิ่นสิมาลง
ถ่ายรูปได้
บัดหาเพิ่นสิลงมาบ้านก่อนจังซี่นะ
ครับถ่ายรูปได้แต่ว่าหากส่งไปตอนนี้คือบ่ทัน
ไปรษณีย์คือสิเบิดรับเช่ารับเช่านี่แหละเพราะว่าบอกไว้ว่าวันที่23
เออ แต่ว่าคันถ่ายรูปส่งอยากเอาเบิ่งงานเก่าโทรศัพท์มาอ้างได้คือกัน
ได้ครับ
เออเอาโทรศัพท์มาอ้างหน้างานได้คือกัน
รุ่นรางวัลก็ได้อยู่บ้าน
เมียนครับ เอาตามนั่นแหละพี่น้องครับคลิปนี้ฝากพี่น้องสมีอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ。